อืม
ปิดแล้วค่ะ เขาปิดแล้วค่ะเฮ้ย อึ๊บ
โอ้ มีแต่พวกเรานะครับ ทางมองพื้นสิลูก
พ่อเสียวอ่ะ
กระโดดแล้ว กระโดดแล้วกระโดดแล้ว
ไม่ทันชอบเสียว
โอ้โห
มันไม่ตกหรอก
ตื่นเต้นไหมพี่ทั้ง พี่ทั้งถ่ายภาพนิ่งมือก็ได้ลูก คุณพ่อกำลังถ่ายภาพนี้เห็นไหม Genting Skyway อ๋อ
แต่พี่ยังไม่ทันถ่าย
ครอบครัวเราเหมาทริปนะครับ นั่งดูด้านข้างสิลูก
เอาไม่เคยเห็นเนี่ย
ค่ะ น้องช้างจะชอบมองไปข้างหน้า มองไปข้างหลัง
อ่ะพี่ทาง หนึ่งสอง มันไม่เห็นเลยตรงนี้นี่ โอ้ยหนึ่ง สอง
ให้นั่งยืนตรงนี้สิลูกแล้วแม่ถ่ายไง
โอ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แม่ ไม่เอาแม่ ไม่สามารถทำให้แม่เสีย
เพราะตอนนี้กล้องนี่กำลังจับวิดีโอ พี่ตั้งเห็นตึกอยู่ไกลๆไหมลูกโน่นน่ะ
เห็น
จุดหมายเราลูก3 กิโล
อ่ะขากลับลงไงอ่ะ
ก็นี่
ฮะ เขาเปิดลมให้ด้วยเนี่ยลมเย็น
ถือว่าเรามาเร็วเนี่ยถือว่าขึ้นเร็ว
เอาสิทางไปยืนเหรอ
แม่พี่ทันยืนไม่
ยืนเลยยืนเลย
เห็นเป็นไร ไม่เห็นเป็นไรเลย
เออ แม่ไม่กล้าแม่เสียว
เสียวเสียวเสียว
อาย
แป๊บเดียว
เสียวร้อง
น้องบอกว่าอะไร
อายว่าเสียวร้องมากเลย
น้องบอกว่าอะไรขึ้นอะไรมา ของพี่ทันมันถ่ายช้า
หรือ ขึ้นกระเช้ากัน
เห็นกระเช้าเยอะ
อะ กระเช้าเยอะเลย มาถ่ายข้างหลังสิโอ้ ถ่ายกระเช้าเยอะเลย โอ้ย
ไม่กล้ายืน
ไปนู่นเลย
โอ้ ทางชอบไหมลูก
เสียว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 
ชอบแบบนี้ชอบ
โอ
เสียว้ พ่อเสียว โอ้ย ท้อง
ถ่ายคลิปวิดีโอ
แม่อยู่มุมนี้ด้วยโอ้ย อือหือ พ่อก็ถ่ายลูกก็ถ่าย
เป้าหมายทริปนี้
โอ้โอ้โอ้ เสีย โอ้โหพี่ช้าง
เป้าหมายทริปนี้เพียงแค่พาลูกชายมาขึ้นกระเช้านะครับ
<laughs> โอ้ย
พี่ทางก็ไปเล่าให้คุณตาคุณยายคุณย่าฟังก็ได้ลูก
พี่ช้างไม่กลัวเลยเหรอ
ทางกลัวไหม พูดด้วยสิลูก
อืม
เสียงอะไรเข้า กลัวไหมครับ แหม ไม่พูดแต่ว่ากลัว
เออ อ้าย หวาดเสียว เดี๋ยว
ข้างล่างเป็นทางรถวิ่งนะ
อืม อ้าย เสียวมาก โอ้ยแม่พี่ทักหนึ่งสอง มันไม่เห็นเป็นกระเช้าเลย หนึ่งสอง
พี่ทางไม่ยิ้มเลย
อืม โอ้พ่อ นั่งเยอะจัง ถ่ายเยอะมากอะพ่อ ไม่เปลือง
คิดว่าเปลืองอยู่
มันนานมากเลยนะ โอ้ย เสียวท้อง
โอเคจะเสียทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันสูง
ก็นั่งเฉยๆนะ
โอ้ย
อย่าไปมองที่ตรงปลายสลิงสิ
มันมาอยู่มุมนี้พอดีโอ้ย
พี่ทังขึ้น Genting ครั้งแรกลูก
โอ้ มันทำไม รู้อย่างนั้นล่ะ พี่นางมายืนตรงนี้เดี๋ยวแม่ถ่ายคู่กับเช้าเยอะๆให้มาตรงนี้
เดี๋ยวพี่แท้ไปยืนเลยลูก
เอาหันหน้ามาเลยสิ one two 1 2แจกเดี๋ยวกันนะ1 1 2แจก โอ้ทางอัดทีละน้อยๆโอ้อัดเยอะเปลือง นั่งเบอร์ 10โอ้โหพี่ช้างเห็นหมอกนะหมอก เห็นไหมครับ โอ้โหมองลงไปสวยๆ
พี่ทั้งถ่ายลงไปลูกเผื่อเห็นกระเช้าที่ตามเรามาลูก นี่ถ่ายด้านหลังสิ
แต่กระเช้ามันมีถึงเที่ยงไหมเหรอ
ปกติที่เห็นมันขยายเวลานะถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์
วันนี้วันเสาร์อ่ะ
ขยาย แต่เราคงไม่อยู่ถึงเย็นหรอมั้ง
โอ้ อือหือ
อย่ามองข้างล่างสิ
เห็นหมอก
มองข้างบน
เห็นหมอกด้วย ทำไมเป็นไร ฮะ หูอื้อ อมอมอม
อ้าปากหรือกลืนน้ำลายลูก
คุยคุย เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ <laughs> เพิ่งเป็นหูอื้อลงมาขึ้นมาสูงนะ
กินน้ำเปล่าก็ได้
ไม่ เครื่องบิน
คล้ายๆ
เหมือนเครื่องบินหลบอยู่เหมือนเครื่องบิน
จิบโอ้โหกระเช้ามีเยอะเลย
ไม่เอา เอา
ไม่จิบจิบนิดนึง จิบนิดเดียว เป็นไง จิบแล้วมันเป็นไง
โอ้
ยังไปได้อีกเหรอเดี๋ยวแม่เอาสุกัน
อ้าปากหาวหาย
ไหนคุยกับพ่อแม่ เอานี้เหรอ เอา stop ก่อนก็ได้ เยอะเกิน เออ มันก็ภาพเดิมๆ
เดี๋ยวใช้รูปของพ่อก็ได้ลูก ใช้รูปนี้ก็ได้
อ่ะ
พ่ออ่านให้
ใช้เวลาเท่าไหร่
ไอของพี่ช้างถ่ายรูปแบบนี้ไม่ได้
ครับผม
เพราะอะไร
ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะพ่อ
คนละเวอร์ชันลูก
ขึ้นสูงเลย
มือของช้างบอกแบบนี้ได้
โอ้ปรับได้เหรอผมพ่อปรับไม่ได้ลูก จริงๆพ่อปรับได้อยู่แต่มันไม่ปรับ
แบบนี้
ครับผม อันนี้เอาภาพธรรมดาเห็นภาพมุมไกล
เดินขึ้น
หาง
แม่เดิน
นี่อ่ะ เราจะได้
แม่รู้ทางเดินเป็นตะไคร่ขึ้น
เออ ช้างหันมาหน่อยสิไม่ได้ถ่าย ไม่เห็นกระเช้าเลย ไม้เซลฟี่อะ
อยู่ในกระเป๋าเอาไหม เอาแม่ค้นเอา
ไม่เห็นตึก เลย
ฮะ
ไม่เห็นจุดสูงสูงเลย
มองด้านล่างกันสวยเลย
เพราะว่ากระเช้าหล่นไปติดต้นไม้
อ่ะจะถือแล้วเหรอ
จุดหมายคือตึกข้างหน้าเห็นตึกไหม
ไม่หรอก
ทั้งเห็นตึกข้างหน้าไหมลูก
โอ้โหเป็นหมอกเลยอ่ะ
ยัง
สายตามองไม่เห็นเลยเหรอ หมอกมันบังเหรอแต่เป็นกล้องมองเห็นอะ กล้องมองเห็นตึกนะ
โอ้โห
เห็นแวบๆเห็นหมู่บ้านด้วย หมู่บ้านของชาวบ้าน
อืม
หมู่บ้าน ก็เยอะ
นี่ไงก็ส่องไปอ๋อ
เป็นไง
ส่องจากด้านหลังถ่ายหันมาไง
โอ้ได้หมด
จะกดแรงๆหน่อย เออถูกต้องอย่างนี้แหละเอาไปทั้งมองเซลฟี่กับแม่ลูก
เนื้อถ่ายรูป
ถ่ายรูปอยู่
ลูกชาย แม่กดตรงไหน
อ่ะเดี๋ยวขาลงพานั่งอีกไหม
ลงมานะ
จริงๆมันก็จะมีสถานีรถอยู่ไงแต่เรานั่งอีกก็ได้
อ๋อ อ๋อค่ะ
โอ้นี่ถ่ายมา13 นาทีแล้วแบตจะหมดก่อนไหมเนี่ย
อืม
โอ้โหเริ่มมองไม่เห็นกระเช้าแล้วลูกข้างหน้าลูก
อืม
แต่ไม่ทำหิน
ทั้งเห็นใช่ไหมโอ้เหมือนขึ้นมาบนสวรรค์ไหม
เหมือน
พ่อไม่เห็นได้เลยอ๋อยังไม่ได้เสียบเหรอ
เออต้องไอเสียบ
ต้องเสียบตรงไหน
ที่ชาร์จแบต ถูกต้อง
แม่ก็ไม่ทันสมัยเลย
โอ้พี่ทั้งเหมือนขึ้นสวรรค์ไหมลูก มันมองไปข้างหน้าเลยอะ
มันไม่เห็น ข้างหลังก็ไม่เห็น
พี่ทั้งช่วยพากย์หน่อยสิลูก พากย์ความรู้สึกณตอนนี้รู้สึกไงบ้าง บอกสิบอกพ่อสิตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
ตอนนี้พี่ทำไม่เห็น
ตอนที่เราอยู่บนก้อนเมฆนะ
อืม
ไม่ใช่ หมด
เอ้ยพี่ทั้งดูข้างหน้า
พ่อ
โอ้
ตืดเฟ
เห
เปโตนัส
มือนฉายหนังไหมลูกอยู่ดีก็ผ่ามาสีขาวแล้วก็มาเจออาคาร โอ
มีรถด้วย
้ มีคนเดินข้างล่างด้วย เราใช้เวลาประมาณ15 นาทีนะครับ
ใช่แล้วครับ
จากการขึ้นมา15 นาที
ทำไมถึงพ่อต้องพลาดด้วย
ระยะทางประมาณ3 กิโลเมตรกว่าๆโอ้โหถึงแล้วครับ
พ่อต้องพลาดทำไมครับ
โอ้ภาพเพื่อเก็บบรรยากาศให้พี่ทั้งครับประสบการณ์ครั้งแรก ถึงแล้ว
ที่เดิมหรือที่ใหม่
เตรียม